Garmin นะครับได้เปิดตัวแล้วก็วางขายสมาร์ทวอชในสายสปอร์ตนะครับแล้วก็เป็นตัวท็อปสุดของซีรีส์นั่นก็คือ Garmin Fenix 7 นะครับแล้วตัวของ Epix Pro Gen 2 ด้วย และด้วยความที่รอบนี้นะครับเรื่องของดีไซน์การออกแบบตัวเครื่องฟังก์ชันฟีเจอร์มันใกล้เคียงกันมากทำให้หลายคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะแบบนี้จะเลือกตัวไหนดี ระหว่าง fenix 7 ที่เป็นซีรีส์หลักของ Garmin โดยตลอดนะครับผมกับ epix Pro Gen 2 ครับที่มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED สีสันสวยงามแบบนี้ครับ มาแบบนี้ก็ดูเลือกยากเลยฮะ สบายดีทุกคนนะครับ พัดแล้วก็ทีมงาน droidsans ครับ ช่วงที่ผ่านมาผมเองก็ว่างเว้นจากการออกกำลังกายไปประมาณนึงเลย เพราะว่างานยุ่งมากๆ แต่ว่าช่วงนี้ก็ได้กลับมาเริ่มเดิน คือต้องเริ่มจากเดินใหม่เลย เพราะว่าวิ่งระยะสั้นเนี่ยก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต้องเริ่มสตาร์ทจากการเดินก่อน วอร์มไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปเริ่มวิ่ง 5 กิโล 10 กิโลเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป็นช่วงเดียวกับที่ทางฝั่งของ Garmin นะครับ วางขายนะครับ fenix 7 Series นะครับผมแล้วก็ตัว epix Pro Gen 2 ด้วย โดยในฝั่งของ fenix 7 Pro นะครับก็จะมี 3 ไซส์ 3 ขนาดครับ คือ 7S 7 แล้วก็ 7X ครับ แล้วก็ตัวหน้าปัดจะเริ่มต้นที่ 42 มม นะครับ 47 มม แล้วก็ 51 มม ครับ ตัวนี้คือ fenix 7 Pro นะครับ หน้าปัด 47 มม ครับ ส่วน epix Pro Gen 2 นะครับ รอบนี้เหมือนกับออกมาเพื่อชนกับ fenix 7 Series เลย เพราะว่ามีการเปิดตัวมา 3 ไซส์ 3 ขนาดด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย Epix จะมีแค่ไซส์เดียวนะครับ แต่ว่ารอบนี้คือเปิดตัวมา 3 ไซส์ หน้าปัดก็ชนกันด้วย 42 มม 47 มม แล้วก็ที่ตัวใหญ่สุดก็คือตัวนี้ครับ 51 มม ดูจากดีไซน์แล้วก็ตัวหน้าจอคร่าวๆนะครับ ผมมั่นใจว่าหลายคนคงจะจิ้มมาที่ตัวของ epix Pro Gen 2 แน่นอน เพราะว่าหน้าจอมันสวยกว่าใช่ไหมครับ เป็น AMOLED สีสันสวยงามนะครับ เลื่อนเมนูปุ๊บปั๊บแบบนี้เห็นไหมสีสันโอ้สวยสดจริงๆนะฮะ ตัวหน้าจอก็เป็นแบบทัชสกรีนด้วยนะครับ สามารถเลื่อนดูเมนูต่างๆ ได้ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งก็คือสีสันพวกเมนูมันก็จะดูแจ่มขึ้นด้วยไง แต่ถ้าเกิดลองเทียบกับตัวของ Fenix ครับ ด้วยความที่หน้าจอเป็นแบบ Transflective นะครับ ก็จะมีเรื่องของการแสดงสีสันที่อาจจะไม่ได้จัดจ้านเหมือนกับ AMOLED นะครับ แต่รอบนี้ก็มาพร้อมกับระบบทัชสกรีนครับ คือสามารถจะแตะหน้าจอเลื่อนเมนูเลือกฟังก์ชันได้ไม่ต่างกับ Epix แล้ว แต่หน้าจอสีจืดๆแบบนี้นะครับ สายออกกำลังกายเนี่ยชอบมากครับ โดยเฉพาะคนที่ชอบวิ่งกลางแจ้ง วิ่งระยะทางไกลๆครับฮาฟมาราธอนวิ่งมาราธอนหรือว่าเป็นสายเทรลนะครับ ขึ้นเขาเดินป่ากันไปนะครับ เพราะว่าหน้าจอแบบ Transflective เนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ ยิ่งแสงมีความสว่างมากเท่าไหร่นะครับผมส่วนของตัวหน้าจอก็ยิ่งมองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งนี้ต่างจากหน้าจอแบบ AMOLED ที่ต้องมีการใช้พลังงานนะครับจากตัวแบตเตอรี่ในการเพิ่มแสงและความสว่าง เพื่อให้สามารถมองเห็นได้ ยิ่งถ้าเกิดว่าไปเจอแสงจ้ามากๆ ก็ต้องมีการเร่งความสว่าง เร่งแสงหน้าจอเพิ่มขึ้นตามไปด้วย นั่นก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่หน้าจอแบบ AMOLED เนี่ยยังไม่ถูกนำมาใช้กับกลุ่มนาฬิกาที่เป็นสายสมาร์ทวอทช์แนวสปอร์ตหรือว่ากลุ่ม sport watch กันสักเท่าไหร่นัก เพราะถ้าเกิดย้อนกลับไปไม่กี่ปีก่อนนะครับพวกหน้าจอ AMOLED แบบนี้เนี่ยยังเจอปัญหาการแสดงผลในที่สว่างหรือช่วงเวลากลางวัน แต่ในปัจจุบันนะครับอย่างที่เห็นกันก็คือตอนนี้หน้าจอ AMOLED เนี่ยมันสามารถแสดงสีสันและความสว่างได้ nit สูงขึ้นทำให้สามารถนำมาใช้งานบนพวกนาฬิกาสายสปอร์ตนะครับก็คือสามารถสู้กับแสงแดดตอนกลางวันได้สบายๆแล้ว นอกจากเรื่องของ panel จอสีสันและการแสดงผลนะครับยังมีอย่างหนึ่งที่ fenix 7 ยังถือว่ามีข้อได้เปรียบของตัว Epix อยู่ เพราะว่า fenix 7 Pro นะครับมันมาพร้อมกับตัวของโซล่าคือรอบๆของตัวหน้าปัดขอบนอกมันจะมีแผงโซล่าที่จะช่วยรับพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อให้เราสามารถใช้งาน fenix 7 Series นะครับได้ยาวนานมากขึ้นด้วย อย่างตัว fenix 7 Pro นะครับถ้าเกิดเราใช้งานในตัวของ Smart Watch Mode มีการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน รับพวกการแจ้งเตือนต่างๆ Notification นะครับโดยเฉลี่ยแบตเตอรี่ของตัว Fenix 7S Pro นะครับประมาณ 11 วัน ถ้าเป็น 7 Pro ก็ประมาณ 18 วัน ถ้าเป็น 7X Pro นะครับตัวหน้าปัดใหญ่สุด 51 มม เนี่ยอยู่ได้ถึง 28 วันเลยนะครับ เพราะว่าตัวเรือนใหญ่ก็แบตเตอรี่ก้อนใหญ่กว่า และในระหว่างการใช้งานครับถ้าเกิดโดนแดดในแต่ละวันพอเพียงนะครับผมเหมาะสมเนี่ยมันก็สามารถยืดอายุของการใช้งานไปได้อีกครับ อย่างตัว 7S Pro กับ fenix 7 Pro นะครับอาจจะเพิ่มประมาณ 3-4 วันนะครับ แต่ว่าตัว 7X Pro เนี่ยอันนี้แผงโซล่าจะใหญ่แล้วก็กว้างหน่อยทำให้สามารถรับพลังงานได้มากกว่า ยืดอายุจาก 28 วันไปได้สูงสุดถึง 37 วันเลยครับ ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับตัวของ epix Pro Gen 2 นะครับที่เป็นหน้าจอ AMOLED เนี่ยในการใช้งานโหมด Smart Watch นะครับเชื่อมต่อกับมือถือไปด้วยนะครับ โดยเฉลี่ยก็อายุแบตจะสั้นกว่านะครับ ถ้าเกิดเป็นตัว Epix หน้าปัดเล็กสุดประมาณ 10 วันครับ ถ้าเป็นตัวกลาง 17 มม ก็ประมาณ 16 วัน และถ้าเกิดเป็นตัวเรือนใหญ่แบบนี้นะครับประมาณ 30 วัน ซึ่งอันนี้ก็คือในโหมดปกตินะครับ คือต้องบอกว่าตัวหน้าจอ AMOLED เนี่ยมันจะมีการตัดหน้าจอ Turn off screen ไปนะครับ เพื่อประหยัดพลังงาน ถ้าเกิดเราเลือกเปิด always on ให้จอติดตลอด เหมือนกับฝั่งของ Fenix นะครับ อันนี้จะเกิดความแตกต่างชัดเจนที่ของแบตเตอรี่ เพราะว่าตัวของ epix Pro Gen 2 เนี่ย ถ้าเราเปิด always on เอาไว้ครับ โชว์หน้าปัดตลอดเวลา แบตเตอรี่จะลดฮวบแบบครึ่งๆเลยครับ อย่างตัวหน้าปัดเล็กสุดจาก 10 วันเหลือประมาณ 4 วันครับ ตัวไซส์กลางครับจาก 16 วันเหลือแค่ประมาณ 6-7 วันเท่านั้น แล้วตัวเรือนใหญ่สุดนะครับผม อันนี้จากประมาณ 30 วัน เหลือแค่ประมาณ 11 วัน เรียกว่าอายุแบตเตอรี่แปรผันหลักๆเลยคือเรื่องของการแสดงผลหรือว่าตัวหน้าจอ AMOLED นี่แหละ ซึ่งอีกหนึ่งความต่างก็คือเรื่องของขนาดและก็ความละเอียดบนตัวหน้าจอนี่แหละครับ เพราะว่าการที่ทางฝั่งของตัว fenix 7 เนี่ยเขามีขอบโซล่าอยู่บริเวณด้านนอกของตัวหน้าปัดทำให้พื้นที่การแสดงผลมันเล็กลงไปหน่อยนึงครับผมและความละเอียดของตัวหน้าปัดก็จะน้อยกว่าด้วย และขนาด Pixel Size นะครับหรือว่าการแสดงผลของตัว Epix เนี่ยมันก็จะคมชัดมากกว่า เพราะว่าหน้าจอมันละเอียดกว่าฝั่งของ fenix ครับ ส่วนใครที่สงสัยว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้การที่ตัวของ fenix เนี่ยมันมีขอบด้านในเป็น solar panel อ่ะมันบีบพื้นที่หน้าจอลงไปหรือเปล่านะครับต้องบอกว่าไม่ครับอันนี้พื้นที่การแสดงผลทั้ง 2 รุ่นครับที่ไซส์เท่ากันก็จะมีพื้นที่การแสดงผลของตัวหน้าปัดเท่ากัน ส่วนเรื่องของน้ำหนักของตัวเรือนนะครับ อันนี้หลายๆคนที่เป็นสายออกกำลังกายก็จะ concern กันนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดเป็นสายวิ่งยาวๆไกลๆเนี่ยบางทีมีอะไรมาถ่วงแขนรู้สึกว่ามันรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวนะครับ ก็อาจจะไปเลือกเป็นพวก Forerunner กันไป แต่ถ้าเกิดถามผมว่าเฮ้ยตอนนี้ฝั่งของตัว Epix Series กับ fenix เนี่ยน้ำหนักของตัวเรือนเป็นยังไงบ้างครับ คือต้องบอกว่าจากที่ลองใส่เดินเดินวิ่งวิ่งมานะครับ ก็ถือว่าไม่ได้หนักเหมือนกับสมัยที่เป็นโลหะเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ น้ำหนักของตัวเรือนนะครับก็ประมาณ 40-50 กรัม ถ้าเกิดเป็นตัวเรือนใหญ่ 50 มม เนี่ยก็จะประมาณ 70 กรัมโดยเฉลี่ยครับ ยังไม่รวมพวกสายนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่แล้วมันโอเคหรือเปล่ากับขนาดของข้อมือแล้วก็น้ำหนัก คือต้องบอกว่าทั้ง fenix กับ Epix เนี่ยมันก็จะมีจุดเด่นเรื่องของการที่ ลักษณะรูปร่างของตัวเรือนมันดูเป็นนาฬิกาที่ดูแมน ดูมีความสปอร์ต แล้วก็ดูมีความหรูหรามากกว่า พวกที่เป็น Forerunner ที่เป็นสายออกกำลังกายโดยเฉพาะ คือสามารถใส่ไปออกงานใส่แบบแนวกึ่งแฟชั่นได้ว่างั้นเถอะ แล้วก็ยังมีเรื่องของพวกชุดเซ็นเซอร์นะครับกับฟังก์ชันฟีเจอร์ด้านสุขภาพ คือต้องบอกว่าถ้าเป็นสายออกกำลังกายเนี่ยโอ้โหคุณดูสิครับเซ็นเซอร์ของ Garmin 2 ตัวนี้ คือใส่มาแบบพร้อมจะมอนิเตอร์ทุกมุมของข้อมือครับ คือไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยใส่แล้วมันจะแอบหลวมไปนิดนึงหรือเปล่า แต่จริงก็ควรใส่ให้กระชับไปหน่อยก็จะดีครับ เพื่อให้เซ็นเซอร์สามารถทำงานได้เต็มที่ 100%นะครับ แต่ผมชอบที่เขาออกแบบไอ้ตัวเซ็นเซอร์มาให้มันสวยดีอะโดยในการใช้งานครับ พวกไฟเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการสว่างการติดดับในแต่ละจุดแต่ละดวงไม่เหมือนกันนะครับ คือเขาแยกฟังก์ชันฟีเจอร์กัน คือต้องบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพครับการออกกำลังกายข้อมูลต่างๆอย่างพวกค่า VO2 max หรือว่าพวกค่า Stamina เรียกว่าเป็นอะไรที่ทางฝั่งของ Garmin เนี่ยพัฒนาแล้วก็นำมาใช้ก่อนเป็นเจ้าแรกๆนะครับ โดยเฉพาะการดูข้อมูลต่างๆ จากตัวนาฬิกาเองก็ถือว่าออกแบบ UI มาได้ดีนะครับ อย่างเช่นตัวของ Epix นะครับ ถ้าเกิดดูพวกข้อมูลการนอน การเดินอะไรพวกนี้นะครับ บางรุ่นเนี่ยอาจจะต้องไปดูบนสมาร์ทโฟนเท่านั้น แต่สำหรับตัวของ Epix แล้วก็ fenix นะครับ สามารถจะเลือกดูข้อมูลต่างๆ จากบนหน้าปัดได้ค่อนข้างละเอียดเลยเหมือนกันครับ อย่างเช่นเรื่องของสุขภาพการนอนการเดินอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะมีแจ้งบนหน้าปัดเลยว่า คุณมีนอนหลับลึกหลับตื้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ เป็นช่วงเวลาอะไรยังไง หรือถ้าเป็นการออกกำลังกายไปวิ่งอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลเรื่องของสเต็ปเท้านะครับ VO2 max รวมๆแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เรียกว่าเราสามารถจะเช็คจากตัวนาฬิกา แล้วก็ดูข้อมูลแบบละเอียดกว่านั้นอีกบน Garmin Connect ได้ ซึ่งหนึ่งในฟีเจอร์ใหม่ๆที่ผมชอบนะครับตอนที่ใช้งาน Garmin ในช่วงนี้ก็คือเรื่องของตัว Morning Report ครับ คือเขาจะมีมาทักทายกันทุกเช้าครับ Good Morning มาเลย แต่ไม่ใช่พวกดอกไม้อะไรแบบนั้นนะ ไม่ได้เป็นข้อความสวัสดีนะครับ เป็น Good Morning มาพร้อมกับรูปภูเขาบ้างพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็มีการสรุปรายละเอียดแต่ละวันที่ผ่านมาว่าเมื่อวานออกกำลังกายไปมากน้อยแค่ไหน มีสเต็ปการเดินเป็นยังไงนะครับ เรื่องของสุขภาพ stamina ก็คือความอึดของร่างกายเนี่ยเพียงพอสำหรับการออกกำลังกายครั้งใหม่แล้วหรือยัง รวมถึงมีการ suggest แผนการออกกำลังกายให้ด้วยครับว่าเอ๊ะควรจะเดินเพิ่มหรือควรจะวิ่งระยะสั้นเพิ่มเติมดีไหม มีการเช็คเรื่องของการนอนนะครับว่านอนดีไม่ดียังไง เพื่อจะได้เป็นการคำนวณเรื่องของ stamina หรือว่าสภาพร่างกายของเราในแต่ละวันด้วย อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ตอนนี้นะครับทาง Garmin ก็ใส่มาให้ทั้งตัวของ fenix 7 Series แล้วก็ epix Pro Gen 2 ด้วยนั่นคือตัวของ LED Flashlight ครับ อันนี้ก็จะเหมาะคนที่แบบไปวิ่งตอนกลางคืนนะครับ หรือว่าไปเดินป่าไปวิ่ง trail กัน แล้วก็โหมันไม่มีแสงเลย ก็สามารถจะใช้ปุ่ม light นะครับ ตรงนี้ในการเปิดไฟฉายได้กด 2 ครั้งแบบนี้ครับ ก็จะเป็นไฟช่วยนะครับนำทาง หรือว่าเอาไว้ส่งสัญญาณเหมือนกับว่า ถ้าเราวิ่งอยู่แล้วกลัวคนจะไม่เห็นกลัวแบบคนที่ขับรถผ่านมาจะไม่สังเกตนะครับ ก็สามารถเปิด flashlight นะครับ ระหว่างการวิ่งไปด้วยก็ได้ อันนี้ก็เป็นตัวช่วยว่าเฮ้ยมันมีการเคลื่อนไหวมีคนอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังอะไรแบบนี้ครับ ในส่วนของประสบการณ์จากที่ไปลองใช้งานมาครับ ต้องบอกว่าฝั่งของตัว epix Pro Gen 2 นะครับ ที่ก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ Epix ตัวแรกอยู่ เจอปัญหาเรื่องของพวกเซ็นเซอร์ที่รู้สึกว่าฝั่งของพวก Fenix ฝั่งของ Mark มีความแม่นยำเรื่องของการวัดระยะทาง GPS มากกว่านะครับ แต่มารอบนี้ epix Pro Gen 2 ครับ พัฒนาเรื่องของพวกฟีเจอร์ต่างๆขึ้นมา แล้วก็พวกเซ็นเซอร์ ผมว่าแทบชนกับ Fenix ได้เลยนะครับ ไม่เห็นความแตกต่างในเรื่องของการใช้งานหรือการวัดค่าต่างๆแล้ว แถมยังได้เปรียบในเรื่องของตัวหน้าปัดครับที่เรื่องของรายละเอียดสีสันความคมชัดนั้นดีกว่า การเลือกใช้งาน Watch Face ก็มีให้เลือกมากมายครับ แล้วก็ตัวของ Watch Face นะครับผมที่เป็นหน้าตาดีไซน์เหมือนกัน แต่พอเลือกปรับมาใช้งานแล้วนะครับ การแสดงผลบน epix Pro Gen 2 ก็ดูสวยกว่าแบบชัดเจนอะอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของความสว่างนะครับ คือโอเคแหละตัวหน้าปัดของ fenix 7 Series นะครับ ถ้าเกิดว่าในช่วงเวลากลางวัน แสงดีๆแดดดีๆนะครับ ก็เห็นชัดเจน แต่ว่าในช่วงเวลาแสงน้อยหรือว่าช่วงกลางคืนในโรงหนังอะไรแบบนี้นะครับ เวลาจะดูหน้าปัดกดขึ้นมาปุ๊บ มันจะสว่างทั้งจอเลย เพราะเป็นลักษณะของไฟ backlight บริเวณด้านหลังของตัวหน้าปัดนะครับ ซึ่งต่างจาก Epix ครับที่เป็นหน้าจอ AMOLED พอแสงน้อยแล้วเนี่ย การแสดงผลของตัวหน้าปัดนะครับ ถ้าเกิดว่ามีส่วนที่เป็นสีสันแค่บริเวณของเข็ม หรือว่าตัวเลขและพื้นหลังเป็นสีดำนะครับ มันก็สว่างขึ้นมาแค่บริเวณนั้น ซึ่งก็ดูแล้วนะครับคนก็บอกว่าสบายตากว่า แต่คนก็บอกว่าความสว่างของจอ AMOLED มันยังสว่างแสบตาอยู่ดี แม้ว่าจะปรับที่ระดับ 1 แล้วก็ตาม นี่ก็เป็นการเปรียบเทียบคร่าวๆให้ดูนะครับผมเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างตัวของ Garmin Fenix 7 Series แล้วก็ Epix Pro Gen 2 นะครับผมที่หลายๆคนน่าจะมีคำถามอยู่เพราะว่าครั้งนี้เปิดตัวแล้วก็วางขายพร้อมกัน แถมราคาเนี่ยต่างกันเยอะด้วยครับ คือต้องบอกว่าเป็นฝั่งของตัว Epix ที่ราคาสูงกว่าเล็กน้อย โดยในแต่ละรุ่นนะครับจะมีราคาสูงกว่าฝั่งของตัว Fenix 7 ประมาณ 3-4,000 บาทครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงราคากันดูคร่าวๆ อย่าง Fenix 7 S Pro กับ Fenix 7 Pro นะครับ 2 รุ่นคนละไซส์หน้าปัดก็จริงแต่เปิดราคามาเท่ากันครับ 32,990 บาททั้งคู่ พอขยับมาเป็น Epix Pro Gen 2 ครับ ที่ไซส์เดียวกันจะเป็นราคา 36,690 ส่วน Fenix 7 X Pro นะครับหน้าปัด 51 มม. นะครับราคา 36,690 บาท แต่พอเป็น Epix Pro Gen 2 ที่ไซส์เดียวกันครับคือตัวนี้เลย 51 มม. เนี่ยราคาขยับขึ้นมาเป็น 39,990 บาท อันนี้ถ้าเกิดว่าใครใช้งานตัวไหนกันอยู่นะครับ จะเป็น Fenix หรือว่าเป็น Epix นะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันแนะนำกันได้นะครับ หรือเกิดว่าใครเจอปัญหาในการใช้งาน ต้องการสอบถามฟังก์ชันฟีเจอร์อะไรเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ผมพัฒน์และเราทีม droidsans นะครับ ลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ อ๋อส่วนผมเองนะครับ รอบนี้คาดว่า ออกกำลังกายน้อยลงไม่ได้ไป วิ่งเทรลเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ อาจจะขยับมาเป็นตัว Epix ละกันรอบนี้ Epix Pro Gen 2 ครับ